กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี อ่าที่น่ารักทุกท่านเนาะครับเนาะมื้อนี้บ่าวชนมีภาพที่อยากจะเล่าให้พี่น้องฟัง คือว่าเป็นภาพที่เกิดปรากฏการณ์ที่บ่เคยเกิดขึ้นในคันวงการหมอลำมาก่อนนะครับเนาะอาจจะเคยเห็นก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่ก็เคยเห็นอ่าแต่ช่วงที่เวทีกำลังจะสร้างเสร็จเนาะหมายถึงว่ากำลังสิตั้งเวทีเสร็จหมายถึงว่ากำลังสิค่ำนะครับก็สิมี เอฟ ซี แฟนคลับเอาสาดเอาเสื่อมาปูเพื่อที่จองพื้นที่นะครับที่หน้าเวที แต่มื้อนี้อาจะไปทำการอยู่ที่เอ่อที่อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะเป็นภาพที่ไม่เคยเจอมาก่อน เอฟ ซี ก็เอาสาดมาปูมาปูแล้วระหว่างที่ฮู้ว่าฮู้ว่าสิสร้างสิตั้งเวทีหม่องใดนะครับเนาะพอแต่ฮู้ว่าสิตั้งเวทีหม่องใดเท่านั้นล่ะครับพี่น้องเอ้ยสาดมาเลยแผนกคอนวอยแผนกเวทีนี่กำลังสิถอยรถเข้าไปบ่ทันได้ถอยรถเข้าไปเป็นหยังผมยังว่าอ่าบ่ทันได้ถอยรถเข้าไปเพื่อจะเอาเวทีลงโดยซ้ำไป เพราะว่าบางภาพที่เห็นนี่ก็คือว่าอ่าฮอยสาดที่ที่เพิ่นเอาไปปูเนาะที่เพิ่นเอาไปปูระบาดนี่สิมีฮอยล้อรถฮอยล้อรถเหยียบเข้าไปเพราะว่าหยังเพราะว่ามันจำเป็นต้องเหยียบบ่เหยียบก็บ่ได้บ่ซั่นก็ตั้งเวทีบ่ได้เนาะพี่น้องซึ่งเป็นภาพที่ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับในวงการหมอลำบาดนี้ซึ่งว่าชนก็เห็นว่าเอออ่าพี่น้องนี่บ่ได้ย้านฮ้อนเลยนะครับบ่ได้ย้านฮ้อน แต่ย้านบ่ได้เข้าใกล้ย้านบ่ได้เบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งนะครับเนาะย้านบ่ได้เข้าใกล้อยู่หน้าเวทีเพราะว่าการไปไปจองสาดจองจองที่จองสาดนี่คือว่าหนึ่งล่ะอยากเข้าใกล้หน้าเวทีมากที่สุดสองอยากได้ถ่ายรูปได้เซลฟี่กับน้องอุ๋งเอ่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่นะครับซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ที่บ่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับวันนี้นะครับวันที่สองเมษายนนี่สิไปทำการแสดงที่วัดไส้ไส้ทองนะครับเนาะบ้านหนองหัวคู่ตำบลหนองหัวคู่จังอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะซึ่งในภาพนี่ก็สิเห็นได้ว่าอ่ารถส่วนหนึ่งหันหัวออกหันหัวออกนี่คือว่าหันหัวหัวออกไปทางขวามือเพื่อจะเอาเอาทางด้านท้ายเพิ่นนี่เอาเอาเวทีลงนะครับเอาเครื่องเอาเวทีลงซึ่งในภาพบางภาพนี่สิสิเห็นว่าเวทีกำลังสิตั้งได้แค่อ่าแค่ชั้นเดียวหมายถึงว่าชั้นชั้นแรกกำลังตั้งชั้นเอ่อชั้นที่สองกำลังสิก่อขึ้นกำลังสิต่อขึ้นแต่สาดได้มาเต็มหมดแล้วเต็มพื้นที่ เต็มพื้นที่แล้วซึ่งรถอ่าอยู่ซ้ายอยู่อยู่ขวามืออีกอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่หันท้ายเข้าคือกันก็บ่สามารถสิเข้าได้คือจำเป็นก็ต้องเปิดท้ายออกเพื่อหยังเพื่อจะเอาของลงแล้วก็พากันแบกไปแบกไปเอาลงอยู่หน้าเวทีเพื่อจะจะให้แผนกอ่าแผนกเวทีนี่ ต่อขึ้นต่อขึ้นแล้วก็เร่งเร่งใส่กับเวลาให้แล้วเร็วที่สุดนะครับเนาะ ซึ่ง <laughs> เอฟ ซี คือว่าล่ะครับ <laughs> คือว่าเพิ่นบ่ได้ย้านร้อน เพิ่นบ่ได้ย้านร้อนเพิ่นย้านบ่ได้เจอเอ่อบ่ได้อยู่ใกล้เวทีมากที่สุดนะครับเนาะ ซึ่ง เอฟ ซี บ้านผืออ่าอ่าจังหวัดอุดรนี่น่ารักมากเลยแต่ก็อยากให้ทุกคนอ่า ดูแลสุขภาพนะครับเพราะว่าแดดร้อนแรงเนาะแดดร้อนแรงแล้วก็อ่า ร่างกายอาจจะอ่อนล้าได้เนาะก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อ หลายๆท่านก็ไปจองสาดเอาสาดไปจองไว้จองพื้นที่ไว้นี่เพราะว่าหยังเพราะว่าอยากเข้าใกล้นั่นล่ะเข้าใจอยู่บ้านนี้ มันก็จำเป็นเนาะครับมันรถก็จำเป็นต้องจำเป็นต้องถอยเข้าเพื่อจะเอาเวทีลงเพื่อจะเอาอ่า ไฟเอาหยังลงนะครับเนาะก็ มันก็สิเห็นภาพ <laughs> เป็นรอยล้อรถเข้าไปเนาะครับเนาะเป็นรอยล้อรถเข้าไปก็ตัวนี้เพิ่นก็เข้าใจอยู่แล้วพี่น้องมันก็ฮู้อยู่แล้วว่ารถต้องเข้าแต่เพิ่นก็จำเป็นต้องไปจองเพราะเพราะบ่ซั้นก็สิบ่ได้ อ่านั่งในที่ในที่ที่ต้องการในที่ที่ชัดที่สุดที่ที่เพิ่นคิดว่าน่าจะชัดที่สุดแล้วก็ใกล้เวทีที่สุดเนาะครับเนาะไผได้เข้าไปจองไว้ได้ใกล้ที่สุดก็คือ <laughs> จะมีชื่อเขียนไว้เนาะครับเนาะอ่า บ่าวรูปหล่ออย่าง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงจังซี่ ซึ่ง บ่าวชลเห็นแล้วก็ประทับใจแต่ก็เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยเนาะบางทีก็ บางทีบางทีก็แดดร้อนอยู่เนาะก็เข้าใจแล้วว่าอยากอยู่ใกล้ๆอยากอยู่ใกล้ๆเวทีที่สุดเท่าที่จะใกล้ได้นะครับแต่ความปลอดภัยคือว่าหนึ่ง แดดร้อนอยู่ก็บางคนไป ไปปูสาดบ่พอนะพี่น้องไปปูสาดบ่พอเขียนชื่อไว้แล้วบ่พอต้องยืนเฝ้าอีกเลยครับย้านนะครับย้านคนมาดึงออก <laughs> ย้านย้านมีคนมาเอาสาดเจ้าของออกก็คือว่าจังซั่นล่ะนะครับความปลอดภัยคือหยังความปลอดภัยคือว่าหนึ่ง แดดร้อนย้านเป็นลมเป็นแล้งไปนะครับเนาะพี่น้องอ่าตัวนี้ก็บ่าวชลก็เล็งเห็นว่าอ่ามันเป็นภาพที่ อ่าน่าประทับใจนั่นแหละแต่ว่าก็ความปลอดภัยของญาติอ่าก็ของ เอฟ ซี ของ เอฟ ซี เองนะครับเนาะย้านเพิ่นอ่าเป็นลมเป็นแล้งไปนะครับเนาะอีกอย่างหนึ่งก็ ผู้ที่ผู้ที่มาจองนี่ก็ ส่วนหลายเลยก็ อายุหลายแล้วเนาะก็อยากให้เพิ่น ดูแลสุขภาพนำเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี ทั้งหลายทุกท่าน บัดนี้ ความปลอดภัยอีกอย่างหนึ่งคือเวลารถเลื่อนเข้าเลื่อนออกนิดนึงล่ะมีผู้เฒ่าผู้แก่สองมีเด็กน้อยนะบางทีเด็กๆก็มากับมากับผู้ปกครองเนาะก็ดูแลกันด้วยครับบางทีอุบัติเหตุมันอาจจะเกิดขึ้นได้เนาะก็บ่อยากให้เห็นภาพนั้น บ่อยากเห็นอยากเห็นภาพนั้นเกิดขึ้นใน ใน วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือว่าอยากให้ทุกคนดูดูแลกันดีๆนะครับเนาะ อ่าบ่ว่าสิเป็น อ่าทางเจ้าภาพเองก็ดูแลดูแลซอยซอยไอ้ ทางกันคณะนำเพราะว่าบางทีเพิ่นอาจสิดวดเบิ่งบ่ทั่วถึงนะครับเพิ่นอาจสิเร่งใส่กับเวลานะครับเนาะแผนกไฟแผนกอันนี้คือกัน คือ ภาพที่เห็นก็คือว่าร้านค้าเนี่ยมาตั้งตั้งอ้อมหมดแล้วล่ะครับในภายในในภายในบริเวณวัดแล้วก็สิ่งที่ตามมาคือสาดนะครับ <laughs> ปรากฏการณ์สาดนะครับ <laughs> สาดเต็มพื้นที่ภายใน ช่วงที่เพิ่นไปถ่ายนี่น่าจะเป็นช่วงประมาณบ่ายโมงหรือบ่ายสองนี่ประมาณนี้แหละครับช่วงแดดกำลังเปรี้ยงๆเลยนะครับอ่าขณะผมไปเอ่อผมมึงคลิปผมก็ยังปวดหัวนำเพราะว่าหยังเพราะอากาศร้อนและแห้งขนาดผมอยู่ในบ้านเด้ <laughs> เปิดพัดลมเปิดแอร์ยังร้อนนะครับ ร้อนจนเหงื่อแตกพี่น้อง อยู่บ่ได้ก็เลยต้องออกมาเอ่อทำข่าวอยู่ในรถเนาะมันร้อนแฮง บัดนี้ พี่น้องบ้านหนองหัวคูตำบลหนองคูหัวคูอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรนะครับวันนี้นะครับเนาะ ซึ่งบัดนี้บ่าวชลก็สิได้เว้าถึงเรื่อง เอ่อ ที่ เอฟ ซี มานะครับมามาปูสาดปูหยังนี่แหละคือว่า เอฟ ซี ที่เพิ่นมาปูสาดนี่ ส่วนมากจะเป็น ผู้สูงอายุนะส่วนมากเป็นผู้สูงอายุเพราะว่าเพิ่นมาจองที่ไว้ให้ลูกให้หลานบางเทื่อบางเทื่อก็อยากมาเมืองเองนั่นแหละก็จองให้ลูกให้หลานนำแน่เจ้าของสิได้มาเมืองนำแน่บ้านนี้บ่ยอมออกจากพื้นที่หมายถึงว่าย่านสาดเสียนะครับย่านสาดหายนะครับสาดสาดคือเสือเด้อพี่น้องเด้อย่านสาดหายก็เลยยืนเฝ้าอยู่เราก็แดดร้อนแฮงพี่น้องโอ้ยเป็นตาอีตนไอ้ เอฟ ซี เพิ่นย้านเพิ่นก็อยากเมืองเนาะอยากอยู่ใกล้ๆน้องอุ๋งอิ๋งอยากเห็นหน้าน้องอุ๋งอิ๋งอยากแบบชัดๆน่ะ อยากเห็นแบบชัดๆอยากถ่ายรูปอยากได้ไอ้อิหยังก็เวลาน้องอิงขึ้นเวทีก็สิได้มายืนอยู่ไอ้ข้างเวทีเพื่อจะได้สัมผัสแบบใกล้ชิดนะครับเนาะแต่ว่าอ่าก็อยากให้ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ซึ่งสิ่งที่ อยากเห็นก็คือว่าอยากให้ทุกคนปลอดภัยบ่อยากให้ทุกคนเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วยเนาะ เข้าใจแล้วว่านานๆมีครั้งหนึ่งเนาะสิสิสิที่สิไปแสดงอยู่ในพื้นที่มีครั้งหนึ่งแต่ก็ คิดเห็นถึงความปลอดภัยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายอ่าที่บ่าวชลเมตกลางสี่ก็อย่าว่าบ่าวชลจังสันจังสี่เด้อครับอย่าเกิดดราม่าเด้อแต่ก็บอกง่ายๆคือว่าอ่าเป็นห่วงความปลอดภัยแหละครับย่านเป็นลมเป็นแล้งเนาะ แดดก็ร้อนนะครับแดดก็ร้อนเวทีเพิ่นก็ต้องเร่งเร่งเร่งตั้งเวทีเพื่อจะให้แล้วเสร็จทันเวลานะครับแล้วก็อ่า แผนกเวทีแล้วก็ต้องเป็นแผนกไฟได้บัดนี้มามาต่อไฟต่อหยังให้แล้วก่อนค่ำก่อนหยังนะครับเนาะมันสิเกิดอันตรายเพราะว่าอ่า เอฟ ซี ก็อยากเข้าใกล้มากที่สุดเนาะก็ดูแลกันไปเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณ เอฟ ซี อ่าที่น่ารักทุกท่านนะครับที่อ่ามาจองพื้นที่ปรากฏการณ์ศาสตร์วิเศษเต็มพื้นที่นะครับนะอ่าตั้งแต่ยังยังยังกังเว้นอยู่นะครับบ่าวชลก็สิขอกราบลาอ่าพี่ลาน้องตั้งแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้บ่าวชลเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ